สวัสดีครับ อยู่ผม SWD รายการ สวัสดิ์ Channel นะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม World of Tanks กับรถถัง เอ็ม สี่ เอ สาม อี สอง Sherman Jumbo นี่เองคันนี้เลย tier หกของอเมริการถถังกลางนะครับ เพื่อที่จะไปในขั้นต่อไปก็คือเจ้า ที ยี่สิบเก้า แล้วก็ ที ยี่สิบ นะครับ นี่คันนี้คันเดียวสามารถไปได้สองสายเลย โอเค โดยที่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นในคันนี้กัน ก่อนอื่นเราต้องมาอธิบายประสิทธิภาพรถถังกันก่อน แต่ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะพาไปดู Inspector ในเรื่องตัวเกราะรถถังนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่ารถถังเชอร์แมนคันนี้นะครับ ผมจะเล่นเอาไว้แค่ป้อมหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวปืนเนี่ยจะไม่ใช่ปืน top เนื่องจากเพราะว่าอะไรเดี๋ยวอธิบาย เนื่องด้วยสายของเชอร์แมนคันนี้นะครับ ตัวป้อมหนึ่งเนี่ยเป็นป้อมที่ผมคิดว่าดีกว่าป้อมสอง แต่ว่าอันนี้แล้วแต่คนนะ เพราะว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน เริ่มกันที่ป้อมหนึ่งนะครับ ป้อมหนึ่งจะเป็นป้อมที่มีความหนา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง รอบด้าน แล้วก็ป้อมที่สองนะครับจะเป็นป้อมที่มีความหนาเพียงแค่ หกสิบสาม แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้ป้อมหนึ่งคุณจะไม่สามารถใช้ปืน top ของคันนี้ได้ แต่ถ้าเกิดใช้ป้อมสองจะมีเลือดเพิ่มขึ้นมานะครับ ป้อมหนึ่งจะมีเลือด เจ็ดร้อยสามสิบ นะครับทั้งคัน แล้วก็ป้อมที่สองทั้งคันจะมีเลือดเพิ่มมา สามสิบ หน่วยเป็น เจ็ดร้อยหกสิบ แต่ว่าปืน top ของมันเนี่ยมันก็ดีตรงที่มันยิงเร็วนะครับ ทำไมผมถึงรู้ว่ามันยิงเร็ว เหตุผลเพราะว่าผมเคยเล่นเจ้า Fury มาก่อนนะ Fury คันนี้ก็คือ เอ็ม สี่ อี สาม เอ้ย เออ พูดผิด เอ็ม สี่ เอ สาม อี แปด เท่าที่ผมเคยลองเล่นมานะครับ เจ้า Fury เนี่ยมันจะมีปืนที่ยิงได้อัตราประมาณ หนึ่งจุดเก้า วิในการ reload นะครับ ส่วนเจ้าคันที่ผมเล่นเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ สอง กว่าๆนะครับ ซึ่งมันจะต่างกันประมาณครึ่งต่อครึ่งเลย ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะเล่นปืน top ของคันนี้นะครับ ก็คือปืนรุ่น เอ็ม หนึ่ง เอ สอง เนี่ย แต่ที่ผมใช้คือ เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ มันจะมีข้อดีต่างกันแค่นิดเดียว แต่ว่าต้องเลือกกับการเปลี่ยนป้อมปืน ซึ่งประสิทธิภาพในการเจาะเกราะคันนี้นะครับ ทั้งปืน top และปืนรอง top จะเท่ากันเป๊ะเลยก็คือ มีการเจาะเกราะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ในลูกทองหรือลูกโกเนี่ยจะมีการเจาะเกราะที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด damage ปืนแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า เท่านั้นนะครับ ถือว่าเบามากๆในรถคันนี้ โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปดูใน Inspector กันเลยดีกว่าครับผม เอาละครับ ตอนนี้เรามาในโปรแกรมกันแล้วนะครับ นี่คือสภาพรถถังเชอร์แมนที่ผมใช้เล่นจริงนะครับ มาสังเกตกันเลยว่าตัวเกราะมันจะหนาเท่าไหร่นะครับ เริ่มด้วยการดูตัวเกราะก่อน ตัวเกราะบริเวณตัวถังนะครับ ด้านบนของเชอร์แมนเนี่ยจะมีเกราะบริเวณใต้ท้องกับตัวถังตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยถ้าเกิดมองในมุมตรงๆนะครับ จะหนาเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ จากเดิมที่เกราะหนา หนึ่งร้อยสอง เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงกลางรถคันนี้คือจุดที่บางที่สุด แต่ว่าบริเวณใต้ท้องนะครับกับหนาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะครับ ยิ่งด้านล่างเนี่ยหนา สามร้อย เพราะฉะนั้นเชอร์แมนเนี่ยจะมีจุดอ่อนแค่บริเวณตัวถังเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นจัมโบ้คันนี้ แต่ในทางกลับกันครับ ตัวปืนคันนี้นะครับ ดูครับ แดงเถือกหนาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ แต่พอเพิ่มกับความลาดเอียงแล้ว ตัวเกราะกลายเป็น สองร้อยสามสิบ โอ้พระเจ้า สองร้อยสามสิบ นะครับ มันหนามากๆเลยหนาอย่างกับ ที ยี่สิบเก้า เลย ที่สำคัญนะใน tier หก รถถังกลางของอเมริกาเนี่ยผมคิดว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถถังที่ป้อมหนาที่สุดแล้ว ซึ่งพอเรารู้นะครับว่าเชอร์แมนเป็นรถที่หัวหนาขนาดนี้ เราก็ต้องพยายามทำ hull down นะก็คือซ่อนบริเวณตัวถังเอาไว้ แล้วก็โผล่แค่หัวไปยิง ผมขอบอกนะครับว่าถ้าเกิดหัวแข็งขนาดนี้เนี่ย ที ดี ยังเจาะไม่เข้าเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็น tier เดียวกันเนี่ย เช่น เอส ยู แปดสิบห้า ที่ผมเล่นไปหรือ เอส ยู หนึ่งร้อย เนี่ย บางทีถ้าเกิดยิงไม่ดีเนี่ย อาจจะฉลับได้ง่ายเลยนะครับ ซึ่งต่อมาวิธีที่ทำให้เชอร์แมนของเราเนี่ยมีเกาะตัวถังที่หนานะครับ ก็คือการทำให้ตัวรถเชอร์แมนเนี่ยกระเถิบขึ้นเนินนิดนึงทำให้ บริเวณตัวถังด้านหน้าเนี่ยมันลาดเอียงเพิ่มทำให้มันหนาได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เลย ซึ่งเวลาผมเล่นจริงเนี่ยผมก็พยายามที่จะทำแบบเนี้ยเนี่ยทำให้รถมันหนาขึ้นได้แบบโจดๆเยอะมากๆ คิดดูครับว่ารถจะหนาขึ้นขนาดนี้ แต่ในบางคนนะครับอยากที่จะเล่นเชอร์แมนในสภาพ top ถามว่ามันต่างยังไง เดี๋ยวมาดูที่หน้าตาก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรกคือปืนเท่ <laughs> ปืนเท่จริงครับ ปืนจะเหมือนกับตัว อี แปด ตัวนี้เนี่ย อันนี้คือ เอ็ม สี่ เอ สาม อี แปด นะครับเชอร์แมน รุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นรถถังบางอะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจัมโบ้เนี่ย หน้าตาคล้ายกันเป๊ะเลย แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่แตกต่างก็คือ ป้อมปืนครับ จากเดิมที่มันหนา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เนี่ยมันกลายเป็นหนาแค่ หกสิบสี่ พอเพิ่มความลาดเอียงแล้วมันหนาแค่ เก้าสิบ อ้าว เจ๊งเลยครับ เชอร์แมนที่ว่าหนาหนา หัวหนามาก เทคนิคการทำ hull down ที่เราคิดกันมา มันจะมีความหมายเลยครับในเมื่อรถที่หัวหนาอยู่แล้วจะกลับทำให้รถมันบางลงอ่ะสำหรับผมนะครับเชอร์แมนจัมโบ้เนี่ยมันไม่ใช่ เอ็ม สี่ เอ สาม อี แปด ธรรมดาครับ เพราะว่า อี แปด เนี่ยมันวิ่งเร็ว สี่สิบแปด กิโลเมตร แต่จัมโบ้เนี่ยมันช้าครับ มันวิ่งได้แค่ สามสิบห้า กิโลเมตรครับ ในเมื่อเขาช้าเขามีเกราะที่ดีอยู่แล้ว ผมคิดว่าผมไม่ควรที่จะทำให้เกราะมันบางลง เพราะว่านั่นเป็นจุดเด่นเพียงจุดเดียวของเชอร์แมนเลย ถึงแม้ว่าปืนมันจะเร็วขึ้นมานิดนึงก็ตามนะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดอยากให้ปืนเร็ว ไปเล่น อี แปด ดีกว่าครับ อย่างน้อยมันก็ยังเร็วสามารถวิ่งหลบอะไรได้ แต่คันเนี้ยมันช้าครับ เพราะฉะนั้นเกราะหนาไว้ก่อน โอเค ดีไม่ดียังไงแล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน แต่ว่าไปดู gameplay ดีกว่า มันแน่นอน โอ้โห มาดูแพนเซอร์ผม ลายน่ารักเกิน อยากทำให้เป็นลาย The Movie มากเลยนะครับ แต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะ patch มันเก่าไปแล้ว โอเค มาโฟกัสที่เชอร์แมนผมบ้างดีกว่านะครับ เป็นไงหน้าตาดูแข็งแกร่งมากบอกตรง
さあ始まりました。
โอเคครับตอนนี้
グッジョブ杯腕相撲バトル。
แมตช์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหคิดถึงเอ
勝者には昨日海外旅行から帰ってきた
ทีแปด คันนั้นที่ผมทำลายเองกับมือ
お父様お母様のお土産、
แต่ว่าวันนี้โอ้โห
スペシャルお菓子をプレゼントしちゃいます。
ไม่น่าเชื่อครับว่าจะมีรถถัง tier เจ็ดโผล่ขึ้นมาเป็น
レディーロックオーダー。
top tier ด้วยกันถึง สอง คันนะครับ ทีมผมมีโคเมตแล้วก็ ที สามสิบสี่ รุ่นปืน หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับ แต่ฝ่ายตรงข้าม <laughs> แม่งมี ไอ เอส กับรถจีน โอ้ พระเจ้า ฝ่ายนู้นได้เปรียบมากนะครับมี ไอ เอส เนี่ยไม่อยากจะคุยว่ามันโหดมาก โอเค เดี๋ยวเราไปประจำแนวกันดีกว่าครับเป็นด่านทะเลทรายแบบนี้นะครับผมไม่ค่อยชอบด่านนี้เลยบอกตรงเพราะว่าเป็นแมตช์ที่ผมเป็นด่านที่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเอาตรง ฝ่ายนู้นก็เล่นกันช้านะในแผนที่จะเห็นว่ามี เค วี แปดห้าหนึ่งคันนะพุ่งเข้ามาแล้ว ถือว่าเขามาบริเวณ field ตรงนี้ช้ามากทำให้ผมสามารถแซงเข้ามาได้เนี่ย เป็นอะไรที่แบบแปลกดีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมย่อแผนที่ให้ก่อนนะครับ ดู เอ็ม สี่ Sherman ทีมผมวิ่งหนีมาแล้วบอกไม่ไหวต้องหนี เค วี มาครับ เค วี ไหมพอ ไอ เอส ก็มาด้วยแบบนี้ Sherman ตัวนี้ถึงกับวิ่งหนีมาเลย เดี๋ยวผมไปแทงให้เอง ผมก่อนนะ โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ เค วี ขับเข้ามาแบบนี้เลยเหรอ มาดิโอ้ยยิงไม่เข้าครับ เค วี ยิงไม่เข้า โอ้ยชนผมอีก ตาย เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งคันครับ สังเกตนะผมก็จะพยายามทำตัวเกาะให้มันอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าศัตรูเนี่ยไม่น่าที่ยิงเข้ายิ่งรถรัสเซียเนี่ยรถโซเวียตเนี่ยเป็นรถที่ปืนเจาะเกราะไม่ค่อยดีนะถ้าเกิดเจอไทเกอร์หนึ่งเนี่ยผมหน้าทิ่มไปแล้ว <laughs> อย่างที่บอกครับหัวเราหนามันจะยิงแค่ตัวถังนะเพราะตัวถังถ้าเกิดทำมุมดีๆเนี่ยก็โหดได้เหมือนกัน ทีมก็เล่นกันเร็วนะเพราะว่าด้าน field อื่นเนี่ยเขาเก็บกันไปเกลี้ยงแล้วกว่าผมจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันก็ทำให้สกอร์ฝ่ายเราเสียเปรียบไปถึงสองคันด้วยกันเจ็ดต่อเก้าตอนนี้เราพบ ไอ เอส หนึ่งคันนะครับโคเวลทีมผม tier หกของอังกฤษคันนี้กำลังวิ่งไปจัดการ ไอ เอส ที่มีเลือดอยู่หกร้อย แต่จะตายก่อนหรือเปล่าโคเวลเพื่อนรัก ไอ เอส หนึ่งคันนะครับที่จอดอยู่กลาง field แบบนี้ มีแต่ต้องโดนฆ่าเท่านั้นผมบอกเลย ต้องพยายามเล็งไปที่จุดอ่อนของเจ้า ไอ เอส นะครับเพราะว่า มันเป็นรถที่อันตรายที่สุดในเกมตอนนี้แล้ว
ペリオンスマッシャー。
เรียบร้อยเก็บไปสองคันครับ
もう
ไอ เอส เล่นไม่ดีเองนะครับที่ขับรถมาใน
しょうがないわね。
field โล่งๆแบบนี้เนี่ย เชอร์แมนกับโคเวลเลือกที่จะไปตรงนู้นนะครับแต่ผมจะไปที่บริเวณ ตอนกลางของ map เพราะว่าด่านนี้เป็นด่านยึดธงนะครับเราต้องหาวิธีที่จะเฮ้ยรถว่ะ เดี๋ยว มี เอส พี จี ฝ่ายตรงข้ามนะครับ มีการบอกว่า noob team เกิดขึ้นแล้วนะ ไอ เอส ไอ เอส บ่น noob team noob อะไรครับทีมคุณได้ทั้งสิบคันที่ผมได้แค่แปดคันเอง โอเค ศัตรูมุ่งลงมายึดธงกันแล้วเพราะว่าทีมเรา ยึดธงอยู่ศัตรูจะมาแก้นะครับมาแก้ ทีมเรามี เอ ที แปด นะครับอยู่ใน field แล้วก็ วี เค Panzer ลาก่อนนะครับเรียบร้อย
さて、
เก็บไปเรียบร้อย
何を作ろうかな。
Panzer โฟร์ที่ผมรักตายซะแล้ว โอ้โหมีการนวลเกิดขึ้นครับ มีการนวลเกิดขึ้นเป้าจะใหญ่ไปไหนเนี่ย หนึ่งนัดโดนแล้ว มันติดที่กำบังนะครับยิงยาก อันนี้ผมขอติคันนี้อย่างหนึ่งคือสำหรับผมนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงแต่ว่า ผมว่าปืนคันเนี้ยมันเล็งแล้วมันชอบแบบกระสุนหลุดเป้าไปนิดนึง โอเคโดน
ぶちのめしてやる。
เอาเว้ยเอาดิมันจะฆ่า เอ ที เรานะครับไอ้เจ้า ที สามสิบสี่ขีดหนึ่งของจีนคันนี้ เป็นป้อมรุ่นหนึ่งด้วยตายครับเก็บไปสี่คัน
なんとかなったかな。
โอ้โหมันลุมเพื่อนเราอย่างกับโอ้โห ตรงนู้นมี ที ดี หนึ่งคันครับ โอเค เอสยูแปดสิบห้า
ハイペリオン
นะครับอันตรายมาก เอส ยู เป็นรถที่กระสุนพลาดโอ้ยโดนยิงเข้าแท็กครับซ่อม
もう最低。
ศัตรูมันพยายามเข้ามาหลบตรงนี้กันแล้วนะครับผมจะพยายามทำฮูดาวก่อนคือการเอาหินบังตัวถัง เอส ยู ครับ โดนตายครับ
じゃあもう見たから満足。
เอ็มสี่เอ สาม อี แปด ยิงไม่เข้านะครับอุ้ยโดนโดนโดน โดนอยู่โดนอยู่
パーミラクル。
เจ็บมากครับตอนนี้บอกเลย อย่างที่เห็นนะผมพยายามมาซ่อนตัวถังเอาไว้แต่ว่าด้านซ้ายมันก็โผล่อยู่เหมือนกันแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรบังเลยนะฮะตอนนี้บอกแค่นี้ มันหลบไปแล้วอะ ทำไงดี ไปซ่อนอยู่หลังฟิวนะประตู ทีมผมเหลืออยู่แค่ผมกับ เอ็ม สี่ Sherman นะครับศัตรูเหลือเยอะกว่าเราเอ้าแต่เพื่อนเราเก็บได้อีกคันนะครับตอนนี้ สกอร์เท่ากันแล้วอุ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า มีสองคันนะครับมี อี แปด อยู่คันตรงนี้โผล่หน้ามาแล้วตายเก็บไปหกคันแล้ว
さよなら。
ที สามสิบสี่ ตายซะ ปั๊บไม่โดนครับ กระสุนมันชอบเบี่ยงจริงเลย ถือว่าโชคดีนะที่ผมทำฮูดาวได้ก่อนถ้าเกิดผมลงไปเนี่ยผมน่าจะโดนลุมกินโต๊ะนะครับตาย
完了。
รอๆเก็บไปเจ็ดคันครับแบบนี้โอ้โหโชคดีมาก เอาละครับจบแมตช์มาเรียบร้อยแล้วนะครับได้เหรียญตาอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ได้เงิน สามหมื่นห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ อี เอ็กซ์ พี กว่า ห้าพันสามสิบสอง เลยนะครับ คิดดูนะครับว่าตะกี้ถ้าเกิดผมใช้ป้อมสองที่เป็นปืนท็อปแล้วหัวไม่แข็งอาจจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหคงไม่น่ารอดครับโอเคแมตช์นี้เก็บไปเจ็ดคันนะทำสกอร์ไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เลยโอ้โหอุ้ย อันดับสองก็เป็น เอ็ม สี่ Sherman นะครับถือว่าเล่นดีเหมือนกันคันนี้ทำ damage เป็นพันเลยโหดใช้ได้เลยคนนี้ ดีพอๆกับเรานะครับอ่าเป็นรุ่นเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะเออส่วนผมนี่เก็บไปเจ็ดคันอันดับหนึ่งของทีม ถือว่า lucky shot มากวันนี้ต้องบอกว่าโชคดีที่ศัตรูเนี่ยไม่ยอมระวังตัวนะผมเลยโชคดีขนาดนี้ โอเคเอาเป็นว่า สำหรับเชอร์แมนคันนี้นะครับก็เลือกเล่นตามชอบดีกว่าโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากที่ติดตามไปละปิลิปิลิ